สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ในช่องเสือฟีล์มครับผม วันนี้ครับผมมีคอนเทนต์ครับผม ซื้อน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งป่าขวดละ สองร้อยบาทดูว่าเขาจะขายไหมครับ เขาจะขายขวดละ สามร้อยครับ ถึงเราก็ขอต่อเขาเหลือขวดละสองร้อยมาดูนะครับ การเจรจาการต่อรองของผมครับ ว่าจะได้ผลไหมครับ น้ำผึ้งป่านะครับ ไม่รู้เกรดจะเป็นยังไงของแท้หรือว่ายังไงแต่เขาบอกว่าของแท้ครับผมเขาจับมาได้สดๆเลยครับเขาก็โทรมาเมื่อกี้ครับ โทรมาบอกว่าพี่จะเอาไหมน้ำผึ้งน้ำผึ้งขวดละสามร้อยถึงผมบอกว่าก็ต่อรองราคากันทางโทรศัพท์ บอกว่าขอสองร้อยได้ไหมอ่า เดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะให้ไหมครับ ว่าขวดว่าผมจะซื้อน้ำผึ้งขวดละสองร้อยได้หรือเปล่าครับ ไปดูการเจรจาต่อรองราคาของผมได้เลยนะครับ ไป
ครับทำการไปดูน้ำผึ้งกัน เด็กของเรามาแล้ว
ได้กี่ขวดอ่ะ
ได้สองตัวเอง
อุ้ย ของแท้กับของปลอมอ่ะ
อืม
เอาสิปู
โอ้โห สวยไหม
สวย
เฮ้ยtanya tu dia.
อ๋อ
โอ้ สวยเว้ย นี่ขวดเท่าไหร่สองร้อยนะเขาเขาขอมาแล้วเบอร์
โอ้ โอ้สามร้อย
ไม่เขาเขาขอมาแล้วจริง
Oh.
นะ
ที่บ้านที่บ้านขายสามร้อยห้า
จริงเหรอ
อืม
ไม่เขาขอมาแล้ว นี่เมื่อกี้
Oi, sok-sok ini.
<laughs> สดสดไป
มันยากมันยากเดี๋ยวนี้มันยาก
Ah, sini.
อืม
ได้แค่สองตัวเอง
อืม ใครทำให้อ่ะ ใครคั้นให้อ่ะเมื่อกี้ คั้นเองเหรอ นี่ต้องพาไปคั้นใหม่ไหมเนี่ยหรือว่ากินได้เลย
โอ้กินกินได้เลย
กินได้เลยเหรอ
ครับ
เตาสองร้อยนะจริง มีสองร้อยนี่
โอ้
เอาแต่ว่าไม่นั้นนี่หมดตัวเลยสองร้อยยี่
Hmm. Sure ya.
เออ
Ya, ya. Hmm.
ช่วยช่วยซะ
Ah. ครับ
ขอบคุณมากครับผม โชคดีโชคดี ขอบคุณแล้วแหละ ขับรถดีๆนะ แล้วไอ้แล้วนะครับ ไปแล้ว สรุปครับผม น้ำผึ้งขวดนี้ครับ ผมได้มาในราคา สองร้อยยี่สิบ บาทครับผมไฟฝากพ่อแม่เลย สองร้อยยี่สิบ แพงไหมครับ อยากถามว่าแพงไหมเออ ราคามันอยู่ประมาณไหนอ่ะ เออ แค่นี้แหละ ราคามันอยู่ประมาณไหน แค่นี้แหละครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเสือฟีล์มด้วยนะครับผมนี่เป็นการต่อราคาโหดไหมครับ ถ้าไม่โหดก็ พิมพ์หน่อยครับว่าราคาดีหรือเปล่าครับน้ำผึ้งขวดนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมสดๆให้ดูก่อนนะครับคันนั้น โอเคนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะหาที่ตั้งกล้องก่อนลองชิมสดๆก่อน โอเคนะครับนี่ ขนมข้าว เสบียงนะครับเราได้มา โอเคมามาชิมกัน ผมจะขอชิมก่อนเลยนะ ชิมแบบ ไม่มีช้อนว่ะ อือหือ ดมกินก่อนโอ้ยกินออกแบบกินออกแบบเปรี้ยวๆอ่ะ เปรี้ยวๆอ่ะ ขอชิมใส่ ใส่ถุงนี่นิดนึงแล้วกัน อืม เปรี้ยวๆอ่ะ เหมือนกับว่าผสมน้ำอ่ะ อืม <coughs> โอ้อร่อย อือหือ อร่อย เยอะๆเลย อืม โอ้โห ได้แรงคอ ชื่นว่ะทุกคนชื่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 นใจเลยครับผม โอเคครับผมไปแล้วไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องเสือฟีล์มด้วยนะครับนี่คือ การต่อราคา ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงอะไรนะทุกคนนะช่วยฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ สรุปก็คือได้มาในขวดละสองร้อยยี่สิบบาทอ่ะเออ ขอบคุณมาก ไปแล้วทุกคน